ปัจฉา ตัปปติ ทุกกตัง กรรมไม่ดีย่อมเผาผลาญในภายหลัง สวัสดีครับ เรื่องนี้ส่งมาจากคุณแม็กครับ คุณแม็กเล่าว่า ผมเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง ผมกับเพื่อนที่ทำงานวางแผนจะไปเที่ยวทะเลที่พัทยา และกะว่าจะไปค้างคืนกันที่บ้านพักสวัสดิการของพนักงาน ไปด้วยกันทั้งหมดสิบคนครับ วันแรกที่เราไปถึง เราก็ออกเที่ยวกันตามปกติ นั่งเรือไปเกาะล้าน ตกเย็นก็กลับมาทำอาหารกินกันที่บ้านพัก ดื่มเหล้าเฮฮากันตามประสาคนมาพักผ่อน พอกลุ่มๆได้ที่ ผมก็คิดอะไรแผลงๆ ชวนเพื่อนอีกสองคนไปถ่ายวิดีโอเล่นแถวแถวริมหาด จำได้แม่นว่าเป็นแถวถนนพระตำหนัก ซึ่งผมก็เดินไปกันสามคน โดยมีเพื่อนคนหนึ่งถือกล้อง อีกคนหนึ่งถือไฟฉาย ส่วนผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ เราเดินกันไปตามชายหาดที่มันค่อนข้างจะมืด ไม่มีไฟสักดวง แล้วผมก็ให้เพื่อนถ่ายไปเรื่อยๆ จากนั้นผมก็เริ่มบรรยายบรรยากาศอันน่าสยองให้ฟังไปด้วย เหมือนรายการผีอะไรอย่างนั้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าปกติผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางสักเท่าไหร่ บวกกับอารมณ์ที่มันกำลังมึนเมาได้ที่ เลยพูดไปเรื่อยเปื่อย ผมกับเพื่อนพยายามมองไปรอบๆเพื่อหาสิ่งผิดปกติ แต่สุดท้ายก็ไม่พบอะไร คิดในใจว่าคงหมดแล้วละมั้ง เลยตัดสินใจเพื่อที่จะเดินกลับที่พัก ระหว่างเดินกลับ ผมก็เดินไปสะดุดกับอะไรบางอย่าง ลักษณะเป็นกองดินเล็กๆ มีดอกลีลาวดีวางไว้ข้างๆ มีของเซ่นไหว้อะไรสักอย่าง และที่กองนั้นก็มีกระดาษแข็ง เขียนชื่อติดไว้ว่า ติ๋วติ้ว ผมนึกขำในใจ ว่านี่มันกองอะไรกันวะ พลางบอกให้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ แล้วผมก็คุยคุยเขี่ยเขี่ยกองดินนั้นเล่น แต่เพื่อนที่เป็นตากล้องก็ทักขึ้นมาว่า เฮ้ย นี่มันฝังศพคนตายหรือเปล่าวะ มีป้ายชื่อพร้อมของเซ่นไหว้ด้วย ผมก็ด่ามันไปว่า ไอ้บ้า เพ้อเจ้อละ ใครจะเอาศพมาฝังไว้ที่นี่ แล้วผมก็หยิบดอกลีลาวดีที่วางอยู่บนกองดินนั้นติดมือกลับไปด้วย พอกลับถึงที่พักก็นั่งเฮฮากันต่อ แล้วในกลุ่มที่มาเที่ยวด้วยกัน มีรุ่นน้องคนหนึ่งชื่อกอล์ฟ มันเป็นคนกลัวผีมากครับ ผมเลยอยากจะแกล้งมัน โดยเอาดอกลีลาวดีไปวางไว้บนกระเป๋าของมัน มันก็หยิบมาดม แล้วบอกว่าหอมจังเลย สวยด้วย ไปเอามาจากไหน ผมเลยเอาวิดีโอให้มันดู พอดูเสร็จ มันถึงกับตกใจ รีบโยนดอกลีลาวดีทิ้ง แล้วบอกกับผมว่า ดอกไม้ของคนตายหรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะตามกลับบ้านเอานะ เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร ได้แต่ขำๆ ยิ่งเห็นมันกลัว ผมเลยเก็บดอกลีลาวดีเอาไว้ กะว่าไว้หลอกมันอีก วันรุ่งขึ้น ซึ่งเป็นวันที่เราจะกลับกันแล้ว ผมยังนึกสนุกไม่หาย แอบเอาดอกลีลาวดีไปใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้าของกอล์ฟ ก่อนกลับมีเวลาเหลือ ผมก็เลยชวนเพื่อนไปเดินเล่นตรงหาดที่ไปมาเมื่อคืน ระหว่างทางก็มองไปที่กองดินที่ผมคุ้ยเมื่อคืน ปรากฏว่าตอนนี้เหมือนมีคนมาจัดวางใหม่เรียบร้อยแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร เดินลงมาที่หาดก็เจอร้านกาแฟ ผมก็สั่งกาแฟกิน คุยกับป้าคนขายไปเรื่อยๆ แล้วก็วนมาถามถึงเรื่องกองดินที่มันอยู่ระหว่างทางว่ามันคืออะไร ป้าแกก็เลยเล่าว่า เมื่อเดือนก่อน ลูกสาวป้าแกโดนข่มขืนตรงนั้น แล้วลูกสาวแกเสียใจมาก สองสามวันหลังจากนั้น ลูกสาวแกก็ตรอมใจและเสียชีวิตไปเฉยๆ หลังจากพิธีเผาศพเสร็จ แกก็เอาเถ้ากระดูกไปฝังไว้ที่นั่นบางส่วน คำตอบของป้าแกทำให้กาแฟที่ผมดื่มแทบพุ่งเลยครับ แล้วช่วงสายของวันนั้น พวกเราก็เดินทางกลับบ้านกัน โดยที่ผมลืมเรื่องดอกลีลาวดีในกระเป๋าของก๊อฟไปสนิท เวลาผ่านไปประมาณสองวัน กอล์ฟมันก็โวยวายกับผมใหญ่เลย ว่าเอาอะไรใส่กระเป๋ามัน ผีหลอกมันทั้งคืน มันเล่าว่าหลังจากกลับถึงห้องวันนั้นผมก็นอนเลยเพราะว่าเหนื่อยมาก ยังไม่ทันได้เอาเสื้อผ้าในกระเป๋าออก ช่วงที่หลับอยู่ ก็รู้สึกเหมือนมีคนมานอนทับบนตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าลืมตาขึ้นมาอีกทีก็แทบช็อก เห็นผู้หญิงผมสั้นนอนทับอยู่บนตัว ผมดิ้นไม่ได้ร้องไม่ได้ จ้องหน้ากันอยู่อย่างนั้นเป็นเวลาสิบนาที พอฝืนลุกออกจากเตียงได้ก็พยายามนึกว่าเมื่อกี้ฝันหรือเปล่า ทีนี้ผมก็เปิดไฟห้องเปิดทีวีไปด้วย แล้วนอนต่อ ระหว่างกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดขึ้นว่าจะกลับบ้าน จากนั้นก็เหมือนมีคนมาบีบที่แขนอย่างแรงแต่ด้วยความที่ผมง่วงมากก็เลยหลับไปทั้งอย่างนั้น จนตอนเช้าผมจะเอาเสื้อผ้าในกระเป๋าไปซักก็เจอกับดอกลีลาวดี ก็ตกใจโยนทิ้งลงถังขยะไป ทีนี้กอล์ฟมันไม่ได้รู้เรื่องราวของลูกสาวป้าที่ร้านกาแฟเสียชีวิตนะสิครับมีแต่ผมกับเพื่อนที่รู้รู้กันแค่สามคน จากนั้นคืนที่สองกอล์ฟมันโดนเต็มๆครับ ผู้หญิงผมสั้นคนเดิมมาหามันที่เตียงแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเกลี้ยกล่อมว่า กูจะกลับบ้าน กูจะกลับบ้าน พูดวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น กอล์ฟบอกว่าทีนี้มันก็ไม่ไหวแล้วโดนทั้งดึงขาดึงผม มีเสียงผู้หญิงดังก้องอยู่ในหูตลอดเวลา มันเลยตัดสินใจถามออกไปว่า เธอเป็นใครมาจากไหน ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบมึงพากูมาจากที่ของกู กอล์ฟมันก็เลยนึกเอะใจขึ้นได้ว่าต้องเป็นดอกลีลาวดีนั่นแน่ๆมันเลยบอกว่าจะรีบเอาดอกไม้ไปคืนและจะทำบุญไปให้ด้วยอย่ามาหาอีกเลย สักพักผู้หญิงคนนั้นก็หายไป แต่ยังคงมีเสียงร้องไห้ปนสะอื้นดังก้องอยู่ในห้องทั้งคืนยันเช้าเลยครับ สุดท้าย ผมเลยต้องเล่าเรื่องผู้หญิงคนนั้นให้มันฟังอย่างละเอียด พร้อมกับขอโทษที่เล่นอะไรแผลงๆ เราทั้งคู่เลยรีบลางานและขับรถไปพัทยาเพื่อจะไปขอขมาในวันนั้นเลย เมื่อไปถึงกลองดินก็รีบเอาดอกลีลาวดีไปวางไว้ที่เดิม พร้อมกับกล่าวคำขอขมา ก่อนจะรีบออกจากตรงนั้น เพื่อที่จะกลับบ้านกอล์ฟมันบอกกับผมด้วยว่าตอนกำลังเดินหันหลังออกมามันเหลือบไปเห็นผู้หญิงผมสั้นคนเดิม ยืนอยู่ตรงกองดินนั้นพร้อมกับจ้องมาที่พวกเรา มันได้แต่คิดในใจว่าแล้วผมจะทำบุญกรวดน้ำไปให้นะครับ และเรื่องนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ